ข้าพเจ้า อวาเสสาภาคาอัมมหากังปาปนาติ เมื่อเหลือจากพระมหาเถระแล้วย่อมถึงแก่คณะพระภิกษุสงฆ์ เมื่อเหลือจากคณะพระภิกษุสงฆ์แล้วย่อมถึงแก่สามเณร
ก็ถือว่าเป็นบุญของเรา เป็นบุญของญาติโยม ยังมีพระให้เราได้อยู่ได้ทำบุญนะครับ อย่างที่พักสงฆ์ป่าเวฬุวันได้มีพระอยู่เก้ารูป พระเก้าสามเณรสองนะครับ พระเก้าสามเณรสอง
ตุสัพพะตังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา โสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ สัพพธัมมานุภาเวนะสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพะตังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสตาโสทิภวันตุเต ท่านติตยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ เสสังมังคลายาจามิ เราขอพระภิกษุได้ฉันภัตตาหารนะครับสัก ไม่นาน ไม่นาน อาตมาก็ขออีกอย่างหนึ่งขออนุโมทนาบุญ ขออนุโมทนาบุญกับองค์การบริหารส่วนตำบลปรุนะครับ
เอาครับตั้งแต่ตั้งใจสวดนำกันนะครับ
เราก็ต้องเตรียมตัวแล้วมีบุญมีพละกำลังแล้วให้เต็มที่ นะครับอย่าต้องมีกี่ใบอัดเข้าไปให้หมดเลย
ครับ
นะครับวันนี้นา
ไป ต้องไป
นอนหลังนะครับ
เช้าก็เอามาทอดผ้าป่าครับ
ก็จะได้ร่วมสนุกกับเขายาวๆ
ขอได้นะครับแล้วก็สวดนำก่อน
นะครับ อย่างน้อยๆนะครับสามชั่วโมง นะครับเป็นอย่างน้อย นะครับ สำห ฉะนั้นขอแจ้งให้ท่านในนามได้ทราบนะครับว่า
เอาครับครับนะครับในรูปพระที่สมัครีแต่ว่าเจ้าภาพกฐินเจ้าภาพองค์กฐินก็มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ทุกปีนะครับทุกปีเราก็มี
ได้รับ
ญาติโยมนะครับมารวมกันนะครับซึ่งว่ามีเจ้าพระนะครับมีเจ้าพระแล้วมีญาติโยมมารวมเพราะฉะนั้นปีนี้ก็คือให้
ด้วย
พ่อแม่พี่น้อง
ในภาคเช้านะครับ ก็จะมีการจัดของกลับบ้านไปด้วย นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ไม่ต้องเกรงใจ นะครับอาหารหรือว่าเครื่องดื่มทุกอย่างทุกชนิดที่วางอยู่ด้านหน้า ซึ่งก็อยู่ด้านในนะครับอยู่ในป่าไผ่ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้เราได้ยกสูงขึ้นหนึ่งเมตร นะครับ แล้วด้านล่างเราก็จะเทพื้นคอนกรีตนะครับยังไม่ได้เทอยู่ห้าหลัง นะครับห้าหลัง